กับอีกหนึ่งห้าหกครับโต๊ะที่หนึ่ง หนึ่งห้าหกโต๊ะที่หนึ่งด้วยครับ
หนึ่งห้าหกโต๊ะที่หนึ่งครับ
มามาดูกัน ครับว่าไงไปมา เรียบร้อย น้ำน้ำเบิร์น้ำเบิร์ วันไงมิสเตอร์คิมว่าไง ยังไงยังไง ครับเรียบร้อยมิสเตอร์คิมชนะครับ อ่า your number หนึ่ง
One nine
วันไหนหนึ่งประเทศไทยอ่า ฝั่งฝั่งขวาซ้ายมือก็จะเป็น น้องเอนะครับจากประเทศไทยแล้วก็ดวงทุกจากเวียดนามเอาละ จะเชียร์ใครดี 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 ครับว่าไง สตาร์ทแมทอ่าคู่นี้ว่ายังไง คู่นี้ว่ายังไง กายหรือคินหรือยังไง เรียบร้อยกายธนพัฒน์ชนะไปนะครับ
น้องกายชนะ เลขอะไรครับ
หนึ่งแปดเอาหรือยังไง ยังไงดียังไงดี ยังไงดี ครับ เรียบร้อย มิสเตอร์ฮาบึกชนะไปนะครับอันนี้หนึ่งเก้าศูนย์ชนะครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ชนะครับ
เอาละฝั่งนี้มิสเตอร์คิม ไอ้หนึ่งห้าหกชนะครับ
ฮะหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกชนะครับ
หนึ่งห้าหกนะ
อัพ หนึ่งเก้าศูนย์ชนะครับหนึ่งเก้าศูนย์ฮ่องกงหรือไทยหรือยังไงจับได้หรือเปล่า referee หรือเปล่าโอเคเก็บไว้ ยังไง
อ่ะหนึ่งแปดเจ็ดโต๊ะสองครับหนึ่งแปดเจ็ดโต๊ะสอง
หนึ่งแปดเจ็ดโต๊ะสองกับหนึ่งเก้าเก้าครับยับ
yes one
หนึ่ง เก้าศูนย์
one eight seven
ชนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ชนะครับ
นะครับ open เดี๋ยวเตรียมตัว
Open เตรียมตัว warm เลยนะครับ
พี่ดนขี่ไปยัง
มาดูกันว่าอันนี้จะเป็นศึกระหว่างต่างประเทศนะครับดวงดุกจากเวียดนามแล้วก็มิสเตอร์คิมนะครับ ดูซิว่าจะยังไง ฮึบฮึบว่าไงมิสเตอร์คิมว่าไงเรียบร้อยมิสเตอร์คิมหนึ่งเก้าศูนย์ชนะไปครับ
หนึ่งเก้าศูนย์นะครับไปเจอกับหนึ่งห้าหกครับให้พักสองนาที
หนึ่งเก้าศูนย์รอเจอโอ้โหช้าจริงๆเลยอ่ะ ฮึบ เอาละฮะ
กายแพ้ได้ครั้งหนึ่ง
พร้อมแล้ว
กายมันจะแพ้ได้ครั้งหนึ่งถูกไหมพี่ กายจะแพ้ได้ครั้งหนึ่งชนะทีเดียวจบเลย
ฮะ จับได้แล้วจับได้แล้วอ่ามา มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน อ่ะ ฮาร์เบอร์หรือคิงหรือคิมเอาไปเอาไปคิมคิม
โอ้โห
เรียบร้อยไปครับมิสเตอร์คิมชนะไปครับหนึ่งเก้าศูนย์จะไล่รอชิงกับหนึ่งแปดสามน้องกายจากประเทศไทยนะครับ
แทบหยุดหายใจแล้วตอนนี้
อัพอัพอัพ
ตบมือครับขอเสียงตบมือครับผม
วิดีโออ๋อโอเค เอาละ มิสเตอร์คิมหรือกาย มามาดูกัน
ทำเวลาหน่อยครับผม
ปั๊บว่าไงปั๊บเรียบร้อย น้องกายชนะในรุ่นลบเก้าสิบกิโลกรัมไปนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะต่อด้วยรุ่นโอเพนเลยนะครับ